เทศบาลเสาไห้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ในทีมงานพวกเรามากันยกขยง เต็มทีมครับปีนี้
ครู่ครับสักครู่ หลังจากที่ท่านทำพิธีเปิดการแข่งขัน
กำลังน้ำป่าสักร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเพชรฆาตนายกในน้ำจักรนาราย
อะไรเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นหรือว่าเจ้าภาพในวันนี้อยู่ร่องน้ำแดงพายชาละวันชาละวันสิงห์ลีโอกับคนยังฟันกันมาโน่นนี่โน่นนี่จับอะไรร่องน้ำแดงพายดีจับอะไรยังดีอยู่
เอาละครับคู่นี้จากนารายณ์ก็สนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดส่วนชัยวัฒน์กับบุญรอดระหว่างสิงห์กับลีโอใครจะหนักจะได้ใครจะได้เข้าเส้นชัย
ระยะสุดท้ายปลายแป้ชาละวันชักเริ่มเสหมดท่าหมดทางไม่อาจทางสู้จักรนารายณ์ปล่อยให้จักรนารายณ์เรือดีหนีเข้าเสหรือชัย
สามพานนครปฐมดีกรีไม่ธรรมดาครับเมื่อสองสามวันก่อนนี้ได้ครองถ้วยเกียรติยศและรางวัลเงินสดที่เมืองกรุงเก่าวัดพนัญเชิงจะอยู่ร่องน้ำแดงวันนี้โคจรมาพบกับเรือเจ้าถิ่นวัดชุ้งอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีหลวงพี่มหากอบมีคำนำหน้าว่า
ถ้าเปรียบบอกว่าถ้าเกิดไม่ไวทางการจะเปรียบเป็นแตงโมผ่าปุ๊บล้มแผลบล้มแผลบแต่เขาบอกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแตะไม่ได้เลยเหมือนหนามทุเรียนนะแต่ดุ้งแต่ดุ้ง
ภาษา ภาษาอะไรเองมันลงแผะลงแผะ
แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งยาวไกล และเล้าหรือล่ำไหลต้องพรหลวงพ่อจักร
ใช่
เพราะว่าหลวงพี่มหากอบนั้นเป็นพระผู้มีแต่ให้
อ่าฮะ
พระให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจักรเล็กหลวงพ่อ บุระเวยไม่ช้าไม่ช้าซัดกันมาหนัวเนียนัวเนียไม่มีใครยอมใครน้ำแตกเป็นฟองไฟต้นกระจุยกระจายกันมาลำน้ำป่าสักอำเภอเสาไห้ร่องน้ำแดงอินทรบังเลยขีอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งนี้พายกับร่องน้ำตะวันเรือดีพรหลวงพ่อจักรวัดชุมอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีหลวงพี่มหากอบไล่บีตีเสมอมาไล่บีตีเสมอมาสูสีดูดีจูจีคู่นี้ฉากกันอันตรายนะเว้ย
ดูที่ว่าจะอันตรายขนาดไหนดีกรีแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ดีกรีแชมป์ด้วยกันทั้งคู่อินทรัตน์ก็เคยเป็นแชมป์มาก่อนพอหลวงพ่อจักรพอหลวงพ่อจักรวีถีสปอร์ตก็เคยเป็นแชมป์มาก่อนต่างคนต่างพัดต่างคนต่างอัดกันมาแล้วเว้ยดูที่ว่าใครจะแรงใครจะเร็วใครจะแรงใครจะเร็วกว่ากันสนามสนามแม่น้ำป่าสักเสาให้เสาให้หลังอำเภอเสาให้แห่งนี้ดูที่ว่าพอหลวงพ่อจักรจะไล่ตีทันหรือไม่ทัน
สองร้อยแปดสิบเมตรสุดท้ายสองร้อยแปดสิบเมตรสุดท้ายเจ้าถิ่นเจ้าท่าพรหลวงพ่อจักรวิถีสมบัติกดไปไปได้เด็กมาได้เด็กมาคู่นี้ดูดีคู่นี้เอาไว้เหลือเสียเหลือกำนันอัดกับเรือพระไล่เบียดกันมายังมองไม่ออกไล่บี้กันเลย
ร้อยสิบเมตรสุดท้ายเอาเลยเฮโรนภาเมื่อพอพระจักรบอกว่าได้ทันไม่เทอินทรัตน์จะแสงได้ไหมอินทรัตน์จะแสงได้ไหมพอพระจักรดีอยู่เอาจักรดีอยู่เอาจักรดีอยู่เอาจักรดีอยู่อินทรัตน์พอพระจักรอินทรัตน์พระจักรอินทรัตน์เข้าเส้นชัย
ครับที่ทางสจวิจักรให้เล็กศักดิ์มงคลชัยจัดชนะมองไม้คัด ให้สจวิจักรบอกว่า ถ้าพายจับจับจับสนามนี้ไม่ต้อนรับทำไม่ดีเรามีจะขี่คอมาต่างคนต่างไปกันมารุนแรงได้กันมาต้องบอกด้วยไม่งั้นไม่ครบหกคน
ดูที่ว่าศึกภายในศึกภายในเที่ยวนี้ดูที่ว่าศึกภายในเที่ยวนี้หลังจากหลังจากที่ออกยากออกเย็นออกยากออกเย็นพลิกเหลี่ยมพลิกพลิกพลิกปฏิพันธ์พลสารสมบัติ
เรือขานดูสิว่าเรือนี้ของเราชัยจะตีแรงแสงของเราชัยจะตามทันหรือไม่ทัน สายเลือดของแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีแห่งนี้เอาละเว้ยวัดหลวงวัดไปวัดหลวงวัดไปดูสิว่าไอ้มาไม่ทัน